Maicon Cardozo หนึ่งในแข้งวัยรุ่นฟันน้ำนมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ เขาคือทายาทของดักลาส คาร์โดโซ แข้งระดับตำนาน Thaileague เกิดที่บราซิลแต่มาเติบโตที่แผ่นดินไทย เรื่องราวของแข้งรายนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ทำไมถึงกลายเป็นความหวังใหม่ของแฟนลูกหนังไทย supersub Thailand จะนำผู้ฟังไปสำรวจตัวตนของแข้งอนาคตไกลรายนี้กัน ดักลาส คาร์โดโซ กองหน้าบราซิเลียนที่พกประสบการณ์ในลีกบ้านเกิด จากนั้นตระเวนออกค้าแข้งบนแผ่นดินยุโรป กระทั่งอายุได้ ยี่สิบแปด ปี เขาตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ย้ายมาสู่แผ่นดินไทยค้าแข้งกับบุรีรัมย์ พี อี เอ ที่เมื่อครั้งเก่าก่อนเขารู้จักประเทศไทยเพียงสถานที่ท่องเที่ยวเล็กน้อยเท่านั้น และไม่นานจากนั้นภรรยาเจสสิก้าโนมันฮาและแก้วตาดวงใจคู่แฝดชายหญิงที่น่ารักน่าชังที่ชื่อไมคอนและยัสมินก็เดินทางตามมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในที่สุด ไมคอน ดักลาส นอร์มันฮา คาร์โดโซ ทายาทกองหน้าต่างชาติระดับ Thaileague ที่แทบทุกนาทีชีวิตนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขาผูกติดกับกีฬาฟุตบอล ความทรงจำที่ยังชัดเจนก็คือการไปติดตามนั่งดูคุณพ่อซ้อมและแข่งขัน มันเป็นอย่างนั้นวันแล้ววันเล่า กระทั่งฟุตบอลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กน้อยบราซิลหัวใจไทยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไมคอนเริ่มฝึกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นจริงเป็นจังเมื่ออายุได้ สี่ ขวบ โดยมีต้นแบบและครูคนแรกก็คือคุณพ่อดักลาส คาร์โดโซ ทุกวันหลังจากการเรียนหนังสือตามวัยทั่วไปแล้ว ไมคอนจะต้องซ้อมฟุตบอลเป็นประจำวันละสองชั่วโมง เขาเล่าว่าไม่เคยเบื่อเลยในสักวัน โดยมีคุณพ่อที่คอยแนะนำ คอยสั่งสอน และเฝ้าดูพัฒนาการของลูกน้อยไม่ห่าง นอกจากนี้ทั้งสองยังชื่นชอบการศึกษาวิธีการเล่นของนักเตะระดับท็อปจากลีกชั้นนำยุโรปเป็นประจำ โดยมีทีมรักคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย ไมคอนอยู่ภายใต้ร่มเงาของคุณพ่อดักลาส คาร์โดโซที่ในเวลาต่อมา คงไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะอยู่ปักหลักหากินในไทยอย่างยาวนานเกือบเกือบสิบปี ในขณะที่คุณพ่อไล่ล่าตาข่ายใน Thaileague อย่างยาวนานกระทั่งค่อยๆเปลี่ยนบทบาทเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ในปัจจุบัน ไม่น่าแปลกใจอะไรที่เด็กน้อยเมื่อครั้งหนึ่งที่ยังเตาะแตะไปตามดูคุณพ่อเล่นฟุตบอลในวันวาน ก็ค่อยๆเติบโตขึ้น และผ่านเวทีการแข่งขันในระดับเยาวชนนับไม่ถ้วน บางครั้งลงเอยด้วยความชื่นมื่นกับห้วงความสำเร็จ แต่บ่อยครั้งก็ต้องพบผ่านความผิดหวังเสียใจ ไม่ได้น้อยกว่ากัน ด้วยการเลี้ยงดูที่ดีจากครอบครัว ไมคอน โตขึ้นมาเป็นเด็กร่าเริง อัธยาศัยดี อ่อนน้อมถ่อมตน ยิ้มง่าย มันทำให้เขาเป็นที่รักของใครต่อใครอย่างง่ายดาย แม้ภายนอกเขาคือคนบราซิลแท้ๆ แต่ในตัวตนส่วนลึกแล้วเขาคือคนไทย ไม่ได้แตกต่างจากเด็กไทยคนอื่นๆเลย อีกทั้งด้วยความที่ครอบครัวปลูกฝังให้ไม่ลืมรากเหง้าที่จากมา ทำให้ครอบครัวคาร์โดโซนั้นพูดคุยกันด้วยภาษาโปรตุเกส บวกกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาไทย มันทำให้เด็กน้อยคนนี้พูดคุยได้ถึง สาม ภาษาเลยทีเดียว ด้วยแต้มต่อจากการที่มีคุณพ่อเป็นแข้งระดับตำนานขึ้นหิ้งในลีกไทยแล้ว บวกกับการที่เขาได้เพาะบ่มจากระบบอะคาเดมี่ของทีมระดับ Thaileague ที่คุณพ่อเคยผ่านงานมา ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนัก ที่ไมคอนฉายแววโดดเด่นในเรื่องทักษะฝีเท้า การลากเลื้อยคล่องแคล่วเกินวัย ขีดความสามารถที่ดูจะพัฒนาได้อีกมากมาย กลับกันมันกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้เด็กน้อยคนนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ และถูกสรรพสื่อรุมถึงอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งคุณพ่อดักลาส คาร์โดโซเชื่อมั่นว่าด้วยการที่ไมคอนติดตามและเห็นเขาในสนามมาตั้งแต่เด็ก บวกกับการปลูกฝังในเรื่องการวางตัวทัศนคติที่ดี จะทำให้ลูกชายคนนี้ไม่หลงไปกับแสงสีที่เข้ามา
No, it's, it's not pressure because of the, they from young, you know, from kids, come from baby, they, they follow me for everything, you know, and then they have a luck for that
อืม
because they he know my life, he know how to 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 be in front of the, the, the newspaper, in front of the reporter, if in front of the, the fan clubs. So I, I teach them for many times. Uh, when we are together, we speak about that. We, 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 we I, I teach them how to take care of the people, the fan clubs, you know. The, so I think for them it's not too much pressure. I know they are very young, fourteen years old, but uh, they, we know I, I have I am I have a very good relationship with my kids, you know, and then uh, this is make them to improve a lot also in that emotional, emotional uh, develop, you know. So they, they know how to, to not press himself and then keep it, uh, keep it happy, keep it enjoy, uh, keep it do play football with love, you know.
อืม
The pressure, the pressure, no, everybody have the pressure in the life, you know.
อืม
So I, I, I speak to them, no, not take this pressure and then work hard every day in the, in the, in the game day. You play like you work in the week. So the pressure will come, the fan club from opponent side will, will call your name, you, you, you speak something bad for you, but you must be confident, you know. They're very important we when we have the confidence. It's very important when we know what I am working, what I am doing in the day of your week.
Because in the in the weekend day, in the day of game, I will play with confidence because I know what I what I doing in the weekday, so I can enjoy in the in the in the game. You understand?
ปัจจุบันไมคอนเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน โดยที่ตัวน้องอยู่ภายใต้โครงการสปอร์ตไทยบาวาเรีย ที่ให้ทุนการศึกษาควบคู่กับโอกาสในการฝึกซ้อมและแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศ ล่าสุดคว้าความสำเร็จกับสถาบันโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนชุดรองแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่น สิบสี่ ปีประเภทก และสวมยูนิฟอร์มฮอร์นบิลจูเนียร์ผงาดแชมป์ เอฟ เอ Thailand Youth League รุ่น สิบสี่ ปีสำเร็จ ด้วยฟอร์มส่วนตัวที่เรียกว่าร้อนฉ่า ทำ สิบ ประตูจาก สิบสี่ นัดที่ลงสนาม เผลอแป๊บเดียวเจ้าหนูน้อยชาวบราซิเลียนก็ดูจะแกร่งขึ้นโตขึ้นไปอีกขั้น โดยเฉพาะกับทัศนคติที่ดูจะเติบโตเกินวัยไม่แตกต่างจากฝีเท้าในสนามไปแล้ว
ผมว่าทั้งสองฝ่ายก็สู้สู้กันมากครับ ก็ดีใจมากที่ได้แชมป์แล้วก็เอ่อจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองตลอดครับพ่อก็ให้กำลังใจทุกทุกครั้งครับไม่ว่าจะตอนแข่งหรือตอนซ้อมครับพ่อก็บอกให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ครับเพราะว่าพ่อสำคัญมากสำหรับผมครับ ก็ผลงานผมอยากให้ทำเพื่อทีมอะครับผมทำเพื่อทีมไม่ได้อยากให้ตัวเองดังหรืออะไรครับผมอยากให้ทีมชนะแค่นั้นนะครับ ไม่เชิงกดดันครับแต่ตื่นเต้นมันเป็นเรื่องปกติครับรอบชิงมันตื่นเต้นตลอดแล้ว แต่ว่าก็เต็มที่ในสนามครับ คิดไว้เสมอว่าไม่ยอมแพ้แล้วเราจะชนะอย่างเดียวครับก็อยากขอบคุณมากครับเพราะว่าแฟนบอลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในฟุตบอลด้วยครับเพราะว่าการที่ให้กำลังใจเรามันทำให้เรามีความสุขในการเล่นด้วยครับ E aí, pai, aí fez o gol, aí fez o gol aí, eu fiz o gol de pênalti, já estamos campeão. Muito obrigado por tudo, te amo.
คุณพ่อดักลาส คาร์โดโซที่เฝ้ามองพัฒนาการของไมคอน เชื่อว่าเขาเห็นบางสิ่งที่พิเศษจากตัวลูกชาย พร้อมกับชื่นชมสปอร์ตไทยบาวาเรีย ที่ไม่ใช่แค่พัฒนาเด็กในเชิงลูกหนัง แต่ยกระดับความคิดและความเป็นมืออาชีพตั้งแต่อายุยังน้อย บวกกับการที่มาที่นี่ทำให้ไมคอนได้โอกาสลงอุ่นเครื่องและแข่งขันอย่างต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศด้วย